โรงแรมอีก
ใช่ค่ะ อย่าลืมทิมกันละสิเจ้
ก็น่าจะนั่งรถมาเองก็ได้นะผมว่า
เออเดี๋ยวเดินมาค่ะพี่ชิด
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเดินมาจ้ะ
อยู่แค่นี้เองเดินมาก็ได้นะผมว่า
ใกล้ๆแค่นี้ เดี๋ยวเดินมาไม่เป็นไร
ครับผม
เดี๋ยวเดินมาค่ะ เดี๋ยวเดินมา
มันมันกับไม่เต็มใจยังไงก็ไม่รู้
ไม่ข้าวสากข้าวสากข้าวสาก
จะกล้าทิ้ง
ไม่เป็นไร
เอาไอ้หี
จะกล้าทิ้งหรอบอ
เอาไอ้หีโบราณนะเนาะเนี่ยเอาไอ้ห่อข้าวตอกข้าวต้มเขาเรียกข้าวสากอันนี้เขาเรียกข้าวกระยาศาสตร์หรือ
เดินเดินหน้าต่อไป
ไป
กล้วยข้าวทิพย์
วิทยาศาสตร์เขาต้องแจ้งบอกเขาจะแจ้งกันบอก
ที่มันขายเป็นแพ็คแพ็คแพ็คอะไรเป็นนะนะ
เราเดินทางไปที่ศาล
กระยาศาสตร์หรือข้าวทิพย์
เอาข้าวข้าวที่นางวิสาขามา
กัน
เออนั่นแหละข้าว
ถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าข้าวมุทุปายา
วัดวัดอภัยะ
อ่ะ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 เอาใหม่ ถ้าไปบวชเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อก็คือพรุ่งมันก็จะเป็นวันวิสาขาบูชาเนาะมันเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน
อารวาสตั้งแต่วันไหนคะ ค่ะ
ก็คือมันก็จะมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้อะ
นางนางอะไรนะถวายข้าวข้าวถวายนม
นางอ่าพระนางวิสาขามาถวายข้าวมุทุปายาต
นะนมด้วยนะนมด้วยนะ
ครับผมนั่นแหละ
โอ้ยลูกกับ
ก็คือหรือเราบ้านๆเราก็เรียกข้าวทิพย์
ทำไมมะพร้าวมะพร้าวแก่ทำไมทำมันกันอ่ะทำไมคนชอบกันมะพร้าวแก่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ยิ่งแก่ ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ลุงจิมต้องตอบแล้ว
ยิ่งแก่ยิ่งมันเพราะว่า ประสบการณ์
โอ้
กว่าเขาจะแก่ได้เขามีประสบการณ์ แม่นอยู่
มะพร้าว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 
อ๋อมะพร้าวครับโอ้ยก็ว่าเรื่องมะพร้าวแล้ว
มะพร้าวมะพร้าวบ้านเจ้ามีประสบการณ์ ต้องเสี่ยงต้องต้องเสี่ยงตัวด้วงจะกินยอดอีกต่างหากใช่ไหม
เป็นเรื่องอะไร นั่นเห็นไหมน่ะใช่ไหม
หนอนมะพร้าวอะไรพวกนี้ แต่หนอนมะพร้าวกินอร่อยนะครับกิโลละสองร้อยนะ
อือหือโอ้อืม
ตัวด้วงตัวต้อง โดนสับพิษครับ
ใครไม่กินเสียใจเลยนะนี่
เนาะวาซาบิ ครับ
อันไหน
แพงครับ
นี่
แนะนำบอก
ผมทำขายโลสามร้อยนะ
ปลาหมึก
ไม่ว่า
ปลาหมึกไข่เค็ม
นี่ละมีอีกหรือ
แซ่บ
เอ้าลุงจิมก็บ่มีเขา
หืมกินไปยังไง
นะให้น้องตักให้
ยิ่งเย็นอะใจแข็งได้
ข้าวกินมาห้าสิบแปดปีแล้ว
ยาใส่น้ำแข็ง
ปล่อยให้วัยรุ่นรุ่นหลังเขากินมั่งนะ
กินยังกินบ่เบื่อ
เมื่อไหร่จะหยุด เมื่อไหร่จะหยุด
เขาไม่งงเขารอรับมุก
ว่า
เมื่อไหร่จะหยุด
อยู่
ลุงจิม
ดูที่จะมีมุก
เฮ้ย
น้องแม่
อะไรเด็ดๆออกมาอีก
เฮ้ย
เอาก็มีสำคัญว่า
เฮ้ย
อาหารเรา
คุณโอมกินครับ
ตำไทย
เอาจากลำไพไม่หา
ไปกินอะไรอ่ะ มันมันเข้มพอน้ำไฟไม่ได้เข้มพอใส่น้ำเปล่า
อยู่เลย
นี่แผลอะไรอร่อยไหม
อยู่
เปรี้ยวบอกเปรี้ยว เขาไปเค็มทำก็บอกว่า
ว่าจะได้แก่
ไหน
อยู่ได้
ลูกไม่ใช่
อยู่รัสเซีย
ไข่เค็มที่ไหนไข่ปลาหมึก
ยังไม่กินหัวข้าวนะ
ไข่ปลาหมึก
อดได้ไงเนี่ย
ไข่เค็มก็เป็นลูกละลายละลาย
กินกับ อดได้ไงเนี่ย
ละลายเลยละลายไข่ปลาหมึกไข่
จาน
นี่ไงป้า
ปลาหมึกไข่เค็ม
จานที่จานแรกอะไรจะหมดแล้วสองช้อน
ไข่เค็มไข่ไก่
นี่ไงอาหารเรา
น้ำไข่เค็ม
ที่ได้รับชม
ตัว
น่าจะไม่เข้า
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เข้าหรอ
อันผู้ทายลูกกับกินข้าวกินน้ำมาเด้อกินแบบเป็นแรงเป็นลมบนผ้าน้ำบานเด้อ
ขอขอน้ำโคกในหน่อยหลายแก้วนึง
ตอนนี้ยังเป็นอากาศมาก
โอ้แซ่บแซ่บเลย
ไปต่อ
อืม
วันเสร็จ
ยังไม่
ภารกิจที่ศาลเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานข้าวกันนะคะ พิชิตมาเลี้ยงข้าว
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะ
ครับครับเราก็มาถึงร้านข้าว นะครับ ที่ร้อยดีนะตอนนี้อยู่ที่
ก็
ถ้าเราจะเอาเก้าอี้มานี่ยกขึ้นรถจะเป็นไรไหม
ร้านอาหารนะครับ
โอ้โหพี่
สวยเลยนะ
สวยเลยอะสวยมากพี่เอาไปทาสีใหม่ไป พิชิตมาเลี้ยงข้าววันนี้
พี่เลี้ยงข้าวเหรอ
พิชิตเลี้ยงข้าวกับพี่วันนี้เต็มที่เลยนะ ก็
โอ้เมนูวันนี้
ที่ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านข้าวนะครับ
เคยมาแล้ว
เหรอหนูคุ้นๆน่ะ
นี่ครับ
เรามาหลายรอบแล้วค่ะ
โอ้เลย
ใช่จ้า
ต้นกระบอกเพชร
วันที่สองที่เราจะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะครับ ก็ ก็เป็นวันที่สองที่จะต้องนำสืบต่อไปครับตามลำดับที่ศาลท่านได้เมตตาลุงพลป้าแตนไว้วันนี้ก็จะพาทีมงานทนายไปที่ศาลมุกดาหารเพื่อทำหน้าที่ของทีมงานทนายนะครับมืออาชีพ ที่ทำเพื่อลุงพลป้าแตนนะครับก็ให้ท่านทนายพูดถึงวันที่เราจะไปวันนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง
เชิญทนายสงกรานต์ครับ
เอาวันนี้ก็ ตามที่นัดสืบพยานโจทย์ไว้ก็คือสิบโมงนะฮะสิบโมงเศษเพราะว่าพยานเดินทางมาจากกรุงเทพรอพยาน ก็เลยกำลังจะเดินทางกันไป <coughs> กำหนดการวันนี้ก็จะสืบพยานโจทย์จะนำพยานเข้าสืบหนึ่งปากนะฮะส่วนรายละเอียดก็คงจะไปสืบพยานกันที่ศาลนะฮะคงใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ หลังจากสืบพยานเสร็จก็มาแถลงอีกทีหนึ่งรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันวันศุกร์ใช่ไหมฮะก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดวันจันทร์ก็หยุดแล้วก็อังคารหน้าก็จะสืบพยานโจทย์ต่ออีกอังคารพุธพฤหัส
ครับสามวัน
สามวันนะต้องดูวันนัดนะฮะเพราะนัดไปหลายวันครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะก็กำลังจะเดินทางไปศาลมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะต่อไปครับดำเนินคดีต่อไปครับ
อาจจะรอพูดอะไรไหมครับ
ครับส่วนวันพรุ่งนี้ เห็นท่านลุงพลบอกว่าเป็นวันพระใหญ่ก็คือวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
ครับ
บอกว่าท่านจะพาทีมทนายความไปที่
สวด สวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์นะครับ ซึ่งผมปกติผมก็ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะครับ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญร่วมกับลุงพลกับป้าแตนนะครับพรุ่งนี้ในวันนี้
เข้าใจว่าอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆนะ มีไหมกิจกรรมอื่น
ก็คงจะสวดมนต์ตอนเย็น
สวดมนต์ตอนเย็นนะแล้วกลางวันนะครับภาคกลางวัน
กลางวันอาจจะไม่มีอะไรมากครับก็คงจะเน้นสวดมนต์ตอนเย็น
เย็นครับก็ตามปกติที่เราเคยทำกัน
ครับก็พรุ่งก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชานะครับ พุทธมามกะก็อย่าลืมนะครับ เข้าวัดเวียนเทียนนะครับพุทธมากะก็เป็นวันวิสาขบูชาของอ่าเจริญตามพระพุทธศาสนานะครับ อย่าลืมเข้าวัดอ่าฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนนะครับพวกนี้อ่าตอนนี้รู้สึกบ้านเราเนี่ยเรียกว่ากวนข้าวสากเนาะ <laughs> เออข้าวสากถ้าถ้าข้าวเป็นพระภาษาพระพระพุทธเจ้าก็ข้าวอะไรนะไอ้ที่จะรอพระพุทธทายาทอะไรนะ
ไอ้พระมัทุทายาท
เออเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่ากวนข้าวสากว่าไปวัดศาสนา <laughs> ใช่ไหมเราว่าบ้านเราก็
ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์
ใช่เราคนข้าวทิพย์เราคนข้าวทิพย์คนข้าวทิพย์
วันเพ็ญเดือนหก
ประมาณนี้
วันเพ็ญเดือนหก
วันวิสาขบูชาพวกนี้ครับ
บุญข้าวสากใช่ไหมฮะ
ประมาณ
ต้องต้องถามอันนี้ครับอ่ารองเจ้าวัดเก่าครับ
เดือนเดือนเท่าไหร่นะ
กวนข้าวทิพย์แหละถ้าภาษากลางอะนะถ้าภาษาพุทธเจ้าก็ข้าวพุทธทายาทนะครับประมาณนั้นภาษาพุทธภาษาพุทธภาษาธรรมะก็อย่าลืมครับเข้าวัดพรุ่งนี้
เออถามพี่น้องน้อง
ตกลงจะจะเดินทาง
เดินทางพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ยังยังไม่บอกครับปิดไว้เป็นความลับก่อน
โอ้ไม่ทันแล้วครับไปแล้วครับไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
ไปทำบุญ
ผมผมกลัวน่ะ ถ้าบอกไปนั่นไปนี่เดี๋ยวกลัวรถยางแบนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะก็ประมาณแต่ไม่มีอะไรพวกเรามีมีพระคุ้มครองอยู่แล้วเราไปกับพระเออ
ก็ไปทำบุญกัน
โอ้นี่พระพระ
ก็พรุ่งนี้ทำบุญกันใช่ไหมครับ
ทำบุญกัน
อ๋อก็จะมีกิจกรรมร่วมกับ
กิจกรรมร่วมกับ
ป้า
ครับเพราะว่าเราไปเปิดเสร็จเราจะไม่ใช่ไปเราก็จะไปขอพรองค์ปู่ปาริจิตตรงนี้เพราะว่าจิตใจอยากจะไปตั้งแต่ยังไม่มาแล้วเออเพราะว่ามันมีมีเซนส์อยู่ว่าต้องไปต้องไปประมาณนี้เออถึงชวนกับทนายสงกรารตั้งแต่ยังไม่มาถึงมุกดาหารวันว่าง
เดี๋ยวให้เสร็จภารกิจล้างสารก่อน
อ้าวป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้าพูดหน่อย
<laughs>
ป้ามาแล้วป้าพูดหน่อยเชิญครับเชิญพูดหน่อยครับ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ประมาณนี้นะ
หน้าตายิ้มตลอดนะ
เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ
มาเดี๋ยวเราเดินทางกันเนาะ
ทางเดินทางวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทนายนะครับที่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปทำงานต่อที่ศาลครับ
เอายิ้มหน่อยเร็ว
ทนายก็จะไป
อันนี้จะพุ่งลงมา
ทางไปด้วย
สายครับ
อันอาบน้ำเพื่อนอย่าลองเพลงไปอาบน้ำไปลองฟังเพลงเปิดเพลงฟังมองนาฬิกาสิบโมงแต่เอาแล้วหวานหัว
เอาป้าแตนไปสวยจังวันนี้
โอเคครับสวัสดีครับมานี้
อาบน้ำเพื่อนมาฟังเพลงอารมณ์ดี
อารมณ์ดี